โดนัลด์ดักนะคะ 90 ปีแบบโอ้กล่องสวยมากแล้วคือชอบสีอะเดี๋ยวเราจะมา ขุดคุยดูนะคะว่ามีอะไรในกล่องนี้ เฮ้ย น่ารักอะ Happy birthday to you กับกับ Happy birthday to you กับกับสวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bedroom Doll ค่ะ วันนี้เรามาในธีมเหลืองนะคะ ขาวแล้วก็น้ำเงิน เพื่อนๆลองทายสิว่าวันนี้เรามาในธีมของ character ใดทะดามทำทะดามทำทำทะดามทำไม่ต้องบอกก็รู้เลยนะคะว่ามาใน character ของพี่โดนัลด์ใครที่เป็นแฟนโดนัลด์นะคะ วันนี้นะคะเนยมีคลิป unbox นะคะจะมีอะไรบ้างในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องกันพร้อมกันเลยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะอ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เอาล่ะนะคะ ในกล่องคือแบบกล่องสวยมาก เป็นกล่องแบบโดนัลด์ดักนะคะ 90 ปีแบบโอ้กล่องสวยมากแล้วคือชอบสีอะสีความพี่โดนัลด์คือแบบมีความ colorful สดใส เดี๋ยวเราจะมา ขุดคุยดูนะคะว่ามีอะไรในกล่องนี้ เฮ้ย น่ารักอะเอายังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่ อะไรอะมีอะไรอะว้าวทำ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 ทุกคน น้องโดนัลด์พี่โดนัลด์ของเราน่ารักมาก เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆ น่ารักมากตัวเนี้ยวันก่อนอะไปดูที่ห้างมา มีหลาย character เลย แล้วคือแบบเราก็หยิบดูอยู่ว่ามันน่ารักมากเห็นไหมเป็นตาแบบวิงวิง feel แบบเหมือนแบบพี่โดนัลด์ใส่คอนแทคเลนส์นะทุกคนน่ารักแบบนี้เลยนะคะโอ้แล้วมันก็นุ่มด้วยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปเดี๋ยวฟังพี่โดนัลด์ไว้นี่ก่อนนะ ไปชิ้นถัดไปค่ะเทนเทนเทน เทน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 โอ้โหเพลงนี่แบบว่า <laughs> นี่ค่ะทุกคน กระเป๋าโดนัลด์น่ารักอ่ะแล้วคือจุของได้เยอะนะ อันเนี้ยจริงดีมากนะคะ ข้างหลังคือ The Original Donald Duck Walt Disney ดูทุกคนดู มีความ detail แล้วผ้าก็คือแบบนุ่มๆอ่ะอยากให้ทุกคนได้ยินจังเลย อยากให้เห็นว่าสัมผัสมันนุ่มมากจริง ๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบสะพายเอยเออใดๆเข้าอยู่เนี่ยเข้ากับชุดนี้มากเนี่ยสะพายเพื่อนๆดูนะเออน่ารักเนาะน่ารักเนาะต่อไปมีอะไรอีกนะ ต่อไปมีอะไรอีกนะ ว้าว คืออะไรอะ การ์ดค่ะทุกคนการ์ดโดนัลด์ดักนี่ทุกคนเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมคะ การ์ดโดนัลด์ดักนี้เขาเขียนไว้ว่า ร่วมฉลองวันเกิดโดนัลด์ดัก 90 ปีกับกิจกรรมสุดพิเศษมากมายวันที่ 7 ถึง 15 มิถุนายนนะคะ ปี 2567 ณ SiamParagon นะคะ ที่ SiamParagon นะคะ จะมีกิจกรรมนะทุกคน ถ่ายรูปกับจุดเช็คอินน่ารักน่ารักอาทิโดนัลด์ดักขนาดยักษ์นะคะ เป็นแบบ birthday wish wall นะคะ แล้วก็มี photo booth แล้วก็แบบกิจกรรมอื่น ๆ อีกเพียบเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าในงานนี้มีอะไรอีกนะคะ มี passport stamp ถ้าแบบว่าสแตมป์ครบ 6 จุดก็จะได้ของที่ระลึกไปอีกนะคะ เฮ้ยทุกคนวันที่ 7 ถึง 9 อันนี้ตั้งใจฟังดี ๆ นะ เขาจะมี Meet and Greet พร้อมกับถ่ายรูปร่วมกับพี่โดนัลด์ วันนี้ที่รอคอยนะคะก็มาถึงแล้วนะคะ เราไม่ต้องไปแบบที่ไหนเลยนะคะ เราไปที่พารากอนนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ ในวันเกิดโดนัลด์วันที่ 9 นะคะ มิถุนายนสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมิถุนายนทุกคนจำนวน 90 ท่านแรกที่แสดงบัตรประชาชนหรือหลักฐานนะคะ ว่าแบบเออเกิดวันนี้อะไรเงี้ยก็จะได้รับของขวัญพิเศษไปอีกนะคะแล้วก็มีหลายอย่างเลยเขาบอกมีช็อปดิสนีย์น่ารักน่ารักมากมายด้วยนะคะ แล้วก็มีบูธต่างๆ พร้อมทั้งกับกิจกรรมมากมายเลยค่ะและสำหรับ 90 คนแรกที่โชว์ e-card ก่อนเข้าร่วมงาน รับของขวัญสุด cute จากทางดิสนีย์1คนต่อ 1 สิทธิ์ เอ้ย เลิศนะ อันนี้คือ details นะคะที่อยู่ในการ์ดเชิญใบนี้นะคะทุกคนเออเนยดีใจมากเลย แล้วก็อยากจะร่วมฉลองนะคะ Happy birthday to you แควกแควก Happy birthday to you กับกับขอให้พี่โดนัลด์นะคะมีความสุขมาก ๆ นะคะ แล้วก็เป็นทั้งแรงบันดาลใจ เป็นทั้ง character ที่มอบความสุขให้กับคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกแบบตลอดไปเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ชอบให้เนยทำคลิป Unbox Disney แบบนี้อีกนะคะ ก็ไป subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ ที่ช่อง Bedroomdolls ค่ะสำหรับคลิปนี้เนยไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิป Unbox คลิปหน้านะ บ๊ายบาย